สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆ ที่จะต้องดำเนินการภายในสนามบินนาริตะ การตรวจคนเข้าเมืองไปจนถึงการขึ้นรถ เพื่อที่จะไปโรงแรมที่เราต้องกักตัว สิบสี่ วันค่ะ ขั้นตอนต่างๆที่สนามบินนะคะ ค่อนข้างที่จะมีหลายขั้นตอน แต่ว่าไม่ได้มีความยุ่งยาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยอธิบายให้คำแนะนำกับเราในทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ ก่อนที่จะลงจากเครื่องนะคะ แนะนำว่าให้เพื่อนๆเตรียมเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ต boarding pass ตม.ขาเข้า custom แบบสอบถามที่ทางเจ้าหน้าที่ให้เราบนเครื่องบิน รวมถึงผลการตรวจโควิดจากโรงพยาบาล รวมทั้งแบบฟอร์มการรับรองโควิดที่เป็น format ญี่ปุ่นด้วยนะคะ กรณีที่กักตัวที่โรงแรม เตรียมเอกสารการจองที่พักด้วยค่ะ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ พอลงเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะพาเรามาตรงที่นั่ง โดยที่ก็จะมีการเว้นระยะห่างระหว่างกันค่ะ เจ้าหน้าที่จะให้เรากรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพของเราในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา มีการสัมผัสหรือว่าใกล้ชิดผู้ที่ติดเชื้อไหม มีเดินทางไปยังสถานที่เสี่ยงหรือเปล่า หรือว่าเราเดินทางมาจากที่ไหน ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ให้เราเลือก หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเราไปตรวจเอกสารทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยที่หลังจากที่ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เอกสารใบเล็กๆแบบนี้มาค่ะ ในเอกสารนี้นะคะ ก็จะระบุข้อมูลว่าเรามาไฟล์บินอะไรมาจากประเทศไหน แล้วก็ต้องกักตัวที่รัฐบาลจัดให้หรือเปล่านะคะ รวมถึงเรื่องของการตรวจน้ำลายจะต้องไปตรวจที่ช่องไหนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่จะพาเราไปตรวจโควิดนะคะ โดยที่จะเป็นการตรวจน้ำลายค่ะ ตามช่องที่มีการกำหนดเอาไว้ อย่างของเปิ้ลนะคะ จะตรวจที่ช่อง สี่ แล้วก็ผลการตรวจนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ ซึ่งหมายเลข ศูนย์ศูนย์หก ตรงนี้นะคะ จะถูกติดเอาไว้ที่ด้านหลังของพาสปอร์ตเราค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการลงแอปพลิเคชัน แล้วก็การใช้งานค่ะ ซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ สอง แอป ตามนี้เลยนะคะ ตัวแอปพลิเคชันทั้ง สอง แอปนะคะ แนะนำว่าให้ดาวน์โหลดมาตั้งแต่ที่ประเทศไทยเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ต้องทำการ setting หรือตั้งค่าอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะแนะนำเรื่องของวิธีการ setting การลงทะเบียน รวมถึงการใช้งานให้กับเราค่ะ แอปพลิเคชันที่จะต้องทำการ setting ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็นอกเหนือจาก MySOS แล้วเนี่ย ก็จะมีตัว Google Map Setting Timeline เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่สามารถทำการตรวจสอบได้ค่ะ ข้อมูลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของตัว อีเมล address ที่สามารถติดต่อได้ภายในญี่ปุ่น หรือเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ค่ะ ถ้าเป็นทางอีเมลนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะทดลองส่งอีเมลด้วยว่าเราสามารถรับข้อความได้จริงหรือเปล่าค่ะ ถ้าไม่สามารถตั้งค่าที่โทรศัพท์มือถือของตัวเองได้ สามารถเช่าโทรศัพท์มือถือที่สนามบินได้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นการตอบแบบสอบถามค่ะ สำหรับแบบสอบถาม questionnaire นี้นะคะ แนะนำว่าให้ทำมาล่วงหน้าได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทำอาจจะเสียเวลาในการทำที่สนามบินค่ะ แล้วก็หลังจากที่ทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้บันทึกเป็นตัว คิว อาร์ code เอาไว้ด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเราทำมาล่วงหน้าแล้ว เจ้าหน้าที่จะให้เราเอา คิว อาร์ code ไปแตะที่เครื่องค่ะ กรณีที่กักตัวที่โรงแรม ทางเจ้าหน้าที่จะขอดูใบจองโรงแรมค่ะ เพื่อตรวจสอบว่าครบตามกำหนด สิบสี่ วันหรือเปล่าค่ะ ถ้าเป็นโรงแรมที่รถรับส่งจากสนามบินผ่าน ทางเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำวิธีการแล้วก็ขั้นตอนในการไปขึ้นรถให้กับเราด้วยค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ชุดตรวจโควิดมา หนึ่ง ชุดค่ะ ซึ่งชุดตรวจโควิดนี้นะคะ จะเป็นการตรวจด้วยตัวเองหลังจากที่เข้าประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว สาม วันค่ะ หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีการทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะพาเรามานั่งตรงบริเวณนี้ เพื่อที่จะรอผลการตรวจโควิดจากน้ำลายค่ะ หลังจากที่เราทราบผลโควิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เอกสารควอรันทีนหน้าตาแบบนี้มา เพื่อที่จะนำไปใช้ตอนที่จะตรวจคนเข้าเมืองค่ะ ขั้นตอนทั้งหมดที่อธิบายมาจนถึงตอนนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนเกี่ยวกับการยืนยันสุขภาพของเราว่าเราเป็นผู้ติดเชื้อหรือเปล่า แล้วก็เป็นการยืนยันการตรวจน้ำลายซ้ำที่สนามบินอีกครั้งหนึ่งค่ะ ระยะเวลาทั้งหมดที่ใช้ไปประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นพิธีการตรวจคนเข้าเมืองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในตม.นะคะ จะต้องยืนยันเอกสารใบสีแดงๆเมื่อสักครู่นี้ที่ได้รับมานะคะ กับเจ้าหน้าที่ด้วย มีการกรอกข้อมูลเล็กน้อยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของไฟล์บิน แล้วก็วันที่ที่เดินทางมาถึงประเทศญี่ปุ่นค่ะ ขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองก็เหมือนกับตอนปกติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายรูปหรือว่าการสแกนนิ้วค่ะกรณีที่เข้ามาด้วยเอกสาร ซี โอ อี นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการออกเอกสารตัว Resident Card ให้กับเราเลยค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ใช้เวลารอแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่เกิน สามสิบ นาทีค่ะ เสร็จสิ้นขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปรับกระเป๋าเดินทางค่ะ ซึ่งไฟล์ที่มาเนี่ยมีกันแค่ หก คนนะคะ กระเป๋าที่เหลืออยู่ก็เป็นใบสุดท้ายของไฟล์นี้แล้วค่ะ สำหรับในรอบนี้นะคะก็มีสุนัขตำรวจนะคะ คอยตรวจสอบกระเป๋าด้วย รอบนี้นะคะ โดนให้เปิดกระเป๋าเดินทางทั้งสองใบเลยค่ะ ก็โดนยึดในส่วนของพวกเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนะคะ กฎหมายนะคะ บอกว่าจะโดนปรับ หนึ่ง ล้านเยน หรือจำคุกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหน คิดที่จะนำเมล็ดพันธุ์ต่างๆมาตรงนี้รบกวนตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่โดนตรวจสอบกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปผ่านจุดศุลกากร ออกมาตรงบริเวณด้านนอกได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้บริการรถ shuttle bus ไปยังโรงแรมที่กักตัวนะคะ หลังจากที่ออกมาจากตม.แล้วนะคะ ให้เลี้ยวซ้าย เราก็มองไปตรงประตูที่สามนะคะ North Number สาม ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆเดินไม่ถึง ห้าสิบ เมตรค่ะ หลังจากที่ออกมาจากประตู North Number สาม เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงบริเวณด้านซ้ายมือของเราจะมีจุดสูบบุหรี่อยู่ค่ะ แล้วก็จะมีป้ายสีขาวๆตรงนั้นนะคะ บอกว่าเป็นจุดจอดรับส่งผู้ที่จะเดินทางไปยังโรงแรมที่อยู่ในละแวกนี้ค่ะ รถที่มารับจะมาตามเวลาที่มีการกำหนดเอาไว้ตามตารางนี้นะคะ ตอนที่เราจะขึ้นรถเนี่ยทางคนขับรถเขาจะขอดูเอกสาร ควอรันทีนใบสีแดงๆนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องแสดงให้กับทางเจ้าหน้าที่ดูด้วยค่ะ แจ้งชื่อโรงแรมที่เราต้องการจะเดินทางไปให้กับทางเจ้าหน้าที่รับทราบ หลังจากนั้นก็ขึ้นมานั่งรอบนรถได้เลยค่ะ พอถึงสถานที่ที่เราแจ้งปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะบอกกับเราค่ะ ขั้นตอนทั้งหมดที่สนามบินนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลา เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ รวมถึงภาษาที่ใช้ก็มีทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางเข้ามาญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ